MIS-C ย่อมาจาก Multisystem Inflammatory Syndrome in Children คือภาวะการอักเสบหลายระบบตามหลังการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เป็นภาวะที่พบได้น้อย อาจเริ่มมีอาการได้ตั้งแต่ระยะเริ่มหายจากโรค หรือหลังการติดเชื้อ 2-6 สัปดาห์ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการแสดงของโรคเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีอาการ อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยมิสซีคือประมาณ 9.7 ปี มักพบในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง อาการและอาการแสดงของมิสซีได้แก่ มีไข้มากกว่าเท่ากับ 38 องศานานกว่า 24 ชั่วโมง มีลักษณะค่าการอักเสบที่ผิดปกติ ซึ่งจะดูจากผลแลบของห้องปฏิบัติการ และอาการทรุดทางร่างกายหรือช็อก ผู้ป่วยมิสซีแสดงอาการได้หลากหลาย ได้แก่ อาจจะมีกลุ่มอาการคล้ายโรคคาวาซากิ ได้แก่มีไข้ มีผื่น ตาแดง ปากแดง แห้ง ลอก มือเท้าบวม ต่อมน้ำเหลืองโต หรือมีอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น ปวดท้อง ถ่ายเหลว คลื่นไส้อาเจียน ลำไส้อักเสบ หรือมีอาการคล้ายไส้ติ่งอักเสบ ช็อก ความดันโลหิตตก หายใจหอบ อาจเนื่องจากหัวใจล้มเหลว หรือเส้นเลือดที่ปอดอุดตัน มีไตวายเฉียบพลัน อย่างไรก็ตาม มิสซีเป็นภาวะที่พบน้อย ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ตระหนก แต่ควรตระหนักถึงภาวะมิสซี จะได้เฝ้าระวังสังเกตอาการเด็กๆ และถ้ามีอาการเข้าข่าย จะได้ส่งเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที แนะนำเด็กๆให้ใส่หน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่าง และอย่าลืมไปรับวัคซีนเมื่อถึงเกณฑ์ที่ต้องรับวัคซีนนะคะ เพื่อให้ปลอดจากโควิดและมิสซีค่ะ